เอาล่ะเร่งมือเข้าชาวดูบทุกท่านบอกเลยว่าในวันนี้ เรานั้นจะต้องพัฒนาอาณานิคมของเราให้ก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งเข้าใจไหม เอาล่ะคุณผู้ชมฮะยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งนะฮะกับเกม Oxygen Not Included Spaced Out กันใน part ที่ สิบห้า หรือ สิบหก วะ และในวันนี้ฮะ สังเกตว่าตอนนี้เนี่ย cycle ของเราเนี่ยมันได้ก้าวหน้าไปประมาณเออจาก part ที่แล้วเนี่ยประมาณ สิบ กว่านะ เพราะว่าผมเนี่ยได้แอบไปเล่นมานั่นเอง เพราะว่าผมกลัวคุณผู้ชมนั้นเนี่ยจะมาดูอะไรที่มันแบบว่าซ้ำๆซากๆเดี๋ยวจะเบื่อกันนั่นเอง และเดี๋ยวเราเนี่ยมาอัปเดตกันสักหน่อยดีกว่านะฮะว่าสิ่งที่ผมเนี่ยได้แอบเล่นไปเนี่ยมีอะไรมาบ้างนะฮะ สิ่งแรกก็คือ นี่ฮะคุณผู้ชมฮะฟาร์มของเราเนี่ยมีหลายคนบอกว่าเราเนี่ยทำไมไม่สร้างประตูกันแก๊สนะฮะนี่ฮะ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เจ้าสิ่งนี้เนี่ยก็คือประตูกันก๊าซแบบธรรมชาติของเรานั่นเองนะฮะ เรานั้นเนี่ยจะใช้น้ำเนี่ยในการกันเนี่ยไฮโดรเจนไม่ให้มันไหลออกมา แล้วก็มีอะไรที่เราเนี่ยทำเพิ่มเติมไปอีกบ้างกันนะ อืม นี่ฮะคุณผู้ชมฮะ ที่หลอมแก้วแหล่งใหม่ของเรานะฮะ เพราะว่าแหล่งเก่าของเราเนี่ยมันได้ถูกสลามเนี่ย ครอบครองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วผมนั้นเนี่ยก็ขี้เกียจไปยุ่งวุ่นวายกับมันนะ ก็เอาไว้ก่อนก็แล้วกันไว้เดี๋ยวในอนาคตของเราเนี่ย เราจะเคลียร์พื้นที่สลามด้านล่างเนี่ยเราค่อยลงไปจัดการมันแค่นั้นเองนะฮะ แล้วก็ข่าวดีอีกอย่างหนึ่งก็คือนะฮะ ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่านะฮะสลามของเราเนี่ยใกล้จะหมดเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมฮะดูสิ จากแสนจากล้านฮะ ตอนนี้เนี่ยเหลือแค่ หกเจ็ดหมื่นเท่านั้นเองนะฮะ ผมบอกแล้วว่าในอีกไม่ช้ามันก็จะหมดไปแล้วผมก็ได้ทำการตรงนี้ฮะ เตรียมพื้นที่สำหรับการขุดเจาะสลามแห่งใหม่ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะสังเกตเห็นไหมมีอ่างล้างมือเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็มีตู้เก็บสลามนะฮะ ที่เหลือเนี่ยก็แค่เคลียร์น้ำตรงนี้ให้หมดไปเมื่อน้ำตรงนี้หมดเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะมาจัดการมันในภายหลัง เอาล่ะคุณผู้ชมฮะใน part นี้นะฮะอย่างที่บอกไปฮะเรานั้นเนี่ยจะทำการเร่งนะฮะในการสร้างโซลาร์เซลล์ของเราเพื่อที่จะมีแหล่งผลิตไฟฟ้าแล้วก็ที่เก็บไฟฟ้าแห่งใหม่ เพราะว่าถ่านหินของเราเนี่ยลดน้อยลงไปเรื่อยๆนั่นเองนะจะว่าไปเนี่ย ผมรอเจ้านี่มานานมากเลยนะคุณผู้ชมฮะเจ้าเดรโคเนี่ยอุ้ย เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณผู้ชมฮะอีกไม่นานเดี๋ยวมันจะออกไข่ถ้ามันออกไข่เป็นเดรโคผิวมันเมื่อไหร่แล้วก็มันจะเป็นอะไรที่ดีกับอาณานิคมของเรามากๆแน่ๆฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็ตรงนี้ฮะเออจะว่าไปเนี่ยแฮดของผมเนี่ยจะ หนอนเต็มบ้านเต็มเมืองเลยเว้ยแฮดของผมเนี่ยฮะได้ออกไข่เป็นแฮดฤาษีมาเป็นที่เรียบร้อยนะซึ่งผมไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์อะไรแต่รู้แค่ว่ามันนั้นเนี่ยก็สามารถผลิตถ่านหินให้เราไม่ต่างจากแฮดแล้วก็ลูกแฮดหินเช่นกันนะฮะฉะนั้นฮะก็เลี้ยงเลี้ยงไปก่อนก็แล้วกันนะนะเอาละเมื่อกี้เนี่ยเราค้างไว้ที่โซลาร์เซลล์ใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็รอเจ้าดูบนะฮะมันมาเร่งในการสร้างสิ่งที่เรียกว่าแก้วของเรานะฮะเราจะได้มีเอ่อมีแก้วเนี่ยไปทำกระจกได้มากขึ้นนั่นเองเนี่ยดูซิตอนนี้มีแก้วเหลือเท่าไหร่เนี่ยในอาณานิคมของเรานะฮะ มีแก้วทั้งหมดนะฮะสี่ร้อยกว่ากิโลนะฮะน่าจะสร้างได้อีกสองอันนั่นเองนะฮะผมหวังว่าจะเป็นเช่นนั้นนะตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราสร้างอันนี้หนึ่งอันและผมก็จะสร้างตรงนี้เพิ่มอีกหนึ่งอันจากที่ผมได้ศึกษามานะเขาบอกว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยเราสามารถวางซ้อนกันได้ประมาณนี้นะฮะถ้าสมมติทับกันเนี่ยมันอาจจะผลิตแสงได้ไม่ดีมันคือมันรับแสงได้ไม่ดีไงฉะนั้นเนี่ยการทำเยื้องๆกันเนี่ยมันอาจจะส่งผลทำให้ มันนั้นสามารถรับแสงอาทิตย์ได้ดีนั่นเองแล้วก็มันเนี่ยไม่ต้องการพื้นที่รองรับนะฮะเราสามารถสร้างไว้บนอวกาศได้เลยถือเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะสะดวกดีฮะจะว่าไปเนี่ยตอนนี้เหมือนว่าเราเนี่ยขยายอาณานิคมออกมาด้านบนเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะสังเกตเห็นไหม นี่คือแบบว่าชั้นที่สูญญากาศแล้วนะและนี่คือแบบในอาณานิคมของเรานะคือแบบว่าใกล้กันมากๆคุณผู้ชมฮะ จะว่าไปอุ้ย ความเครียดค่อนข้างต่ำนะฮะอาหารเนี่ยเรียกได้ว่ามีเพียงพออุ้ยถือว่าการบริหารอาณานิคมของเราเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยว่างั้นไหมแล้วก็ตรงนี้ฮะคุณผู้ชมฮะที่ทำไว้ part ที่แล้วนะฮะพื้นที่ในการเก็บน้ำของเรานะถือว่านะฮะสำเร็จนะฮะสำหรับการเก็บน้ำแบบ infinity ของเรานะยังไงก็ต้องขอบคุณสำหรับคำแนะนำที่เข้ามามากๆเลยและตอนนี้ฮะ อืม การบำบัดน้ำเสียของเราเป็นไงบ้างเนี่ยฮะมีการสูบขึ้นมาผ่านตัวกรองตรงนี้ท่อมันอาจจะงงๆหน่อยนะฮะคุณผู้ชมฮะแต่ไม่เป็นไรฮะถือว่ายังใช้การได้อยู่นั่นเองนะฮะเราก็จะสูบเข้ามาตรงนี้ตรงนี้ปุ๊บตรงนี้เต็มอ้าวเต็มเป็นที่เรียบร้อยปิดตรงนี้ปุ๊บเปิดตรงนี้ปั๊บนะฮะแล้วก็ส่งน้ำต่อไปนะฮะเพราะว่าถ้าน้ำเต็มเนี่ยเราก็จะไม่สามารถสูบน้ำน้ำทรงน้ำเสียน้ำใสอะไรพวกนี้มาใช้งานได้นั่นเองและเช็คเชื้อโรคก่อน อาหารเป็นพิษนะโอ้โห ทำไมอาหารเป็นพิษมันเยอะจังวะแถวเนี้ยและตอนนี้ฮะคุณผู้ชมฮะปัญหามันหมดไปเราเนี่ยจะมาสร้างปัญหาเพิ่มอีกครั้งนะฮะด้วยการเปิดเจ้าเครื่องสกัดโลหะนั่นเองนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าโลหะที่เป็นทองแดงของเราเนี่ยนะมันไม่พอเว้ยแล้วด้วยการที่เรานั้นเนี่ยจะใช้สายไฟที่เยอะมากมายมหาศาลนะไม่ว่าจะเป็นสายไฟเมนหรือว่าอะไรพวกนี้เนี่ยมันจำเป็นต้องใช้นะสิ่งที่เรียกว่าทองแดงเยอะมากๆนั่นเองฉะนั้นฮะเราจะกลับมาเปิดเครื่องนี้อีกครั้งหนึ่งถึงแม้ว่ามันเนี่ยจะร้อนก็ตามทีคือ คือเอ้ยเดี๋ยวนะถ้าจะไม่ผิดแล้วก็นี่ฮะคุณผู้ชมฮะมันมีเจ้าสิ่งนี้นะฮะ Thermo Aquatuner นะฮะเจ้าสิ่งนี้เนี่ยมันน่าจะทำให้น้ำของเรานั้นมันมันเย็นได้นะผมคิดว่าน่าจะช่วยแหละอ่ะเดี๋ยวผมจะตั้งไว้ตรงนี้คือ มันจะร้อนไปปะวะและเมื่อเราสร้างเสร็จเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่ามันเนี่ยจะช่วยอะไรเราได้บ้างนะจะว่าไปเนี่ยเจ้าเครื่องนี้มันช่วยอะไรได้บ้างเนี่ยฮะอ่าปรับอุณหภูมิแต่เพิ่มความร้อนมากมายมหาศาลคือโซนตรงนี้ก็จะร้อนตายนั่นเองนะคือเอ๊ะ เอ๊ะแล้วอย่างนี้มันจะมีประโยชน์อะไรวะเนี่ยฮะถ้าสมมุติเราปรับท่อให้มันหายร้อนไปเนี่ยอืมเอาเป็นว่าเดี๋ยวลองดูก่อนก็แล้วกันนะฮะของอย่างนี้เนี่ยไม่ลองไม่รู้ถึงแม้ว่าจะรู้อยู่แล้วแต่ก็อยากลองอยู่ดีฮะและผมเกือบลืมอธิบายตรงนี้ไปนะผมได้ติดเซ็นเซอร์เสียงอะไรวะ ตกใจหมดเลยได้ติดเซ็นเซอร์ Atmo ไปนะฮะเพราะว่าถ้าสมมุติเราไม่ติดตรงนี้เนี่ยเมื่อความดันออกซิเจนมันต่ำลงเมื่อไหร่นะฮะไฮโดรเจนเนี่ยมันจะคลืบคลานลงมาด้านล่างเห็นไหมแล้วเมื่อมันคลืบคลานลงมาด้านล่างเนี่ย meatwood ของเราจะไม่โตนั่นเองนะผมก็เลยทำการต่อท่อออกซิเจนตรงนี้ไว้นะแต่แต่ตอนนี้ผมปิดไว้นะเพราะว่า ออกซิเจนในอาณานิคมของเราเนี่ยมันค่อนข้างเยอะแล้วถึงแม้ว่าตอนนี้จะน้อยลงแล้วไม่เป็นไรฮะเมื่อน้อยลงเราก็เปิดสวิตช์ นี่ นี่แหละคือสิ่งที่ข้านั้นเนี่ยได้ทำการเตรียมการไว้แหละใช่ฮะคุณผู้ชมฮะผมได้เตรียมการเจ้าสิ่งนี้ไว้นั่นเองนะฮะเออจะว่าไปคุณผู้ชมฮะมีหลายคนนะพูดถึงนะว่าทำไมเราถึงไม่ค่อยเก็บของเลยนะจริงๆผมเก็บนะคุณผู้ชมฮะผมพยายามเก็บแล้วดูดิเห็นไหม คือพยายามสั่งเก็บแล้วเว้ยแต่ด้วยความที่แบบมันเยอะมากจนแบบว่าชาวดูปของเราเนี่ยมันเดินไปเก็บไม่หวาดไม่ไหวอะคือมันอาจจะเยอะไปก็ได้อะคือก็ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันอะนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมฮะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ท่อน้ำมันมันมีน้ำไหลมาจากไหนวะเนี่ยฮะ เอ๊ะน้ำมันไหลมาจากไหนกันเนี่ยคุณผู้ชมฮะเออผมหาหาต้นตอของมันไม่เจอด้วยนะครับผมไม่รู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะเมื่อกี้เนี่ยหันมาอีกทีก็แบบว่าน้ำรั่วล้นเต็มไปหมดเลยเนี่ย วุ่นวายแล้วคุณผู้ชมฮะเอ๊ะทำไมนะอยู่ๆอาณานิคมของเรามันก็มีเรื่องให้วุ่นวายนั่นเนี่ยเอาล่ะคุณผู้ชมฮะตอนนี้ฮะเจ้าเครื่อง Thermo Aquatuner ของเรานะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแม็กซ์ แม็กซ์มาแล้วคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าน้ำเนี่ยตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่สี่สิบสามองศานะฮะ เสร็จยังอะ ไฟฟ้าหมดเหรออุ้ย ผมบอกเลยว่าไอ้เครื่องพวกนี้เนี่ยมัน ใช้ไฟฟ้าไม่เพียงพออย่างแน่นอนนะฮะเอาละแม็กซ์ทำต่อดีมากออกมาเป็นที่เรียบร้อยเข้าสู่เครื่อง Thermo Aquatuner แล้วก็มีน้ำออกมาเหมือนว่าจะลดอุณหภูมิไปประมาณสิบองศานะฮะ เออสิบกว่าองศาแล้วคุณผู้ชมฮะถือว่าน่าจะทำได้ดีอยู่พอสมควรนะแต่ด้วยโอ้โหตรงนี้ฮะ มันกินไฟฟ้าเยอะมากๆเลยคือโรงไฟฟ้าของเราเนี่ยไม่มาไม่ได้แล้วเว้ยคุณผู้ชมฮะคือตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ผมกำลังคิดอยู่นะว่าการที่เรานั้นเนี่ยมีโซลาร์เซลล์แล้วเนี่ยเราเนี่ยควรจะเอาอะไรมารับไฟดีนะฮะตอนแรกเนี่ยผมเนี่ยอยากจะทำเป็นแบตเตอรี่อัจฉริยะนะแต่ด้วยเจ้าแบตตัวนี้เนี่ยมัน มันใช้ทองแดงเนี่ยเยอะมากๆเลยเห็นไหมและตอนนี้ทองแดงหายไปไหนหมดวะเนี่ยฮะใครเขาเอาทองแดงไปสร้างอะไรวะเนี่ยฮะใครแอบเอาทองแดงไปทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนคืออยู่ๆเนี่ยทองแดงของเราก็ได้หายไปไหนก็ไม่รู้นะฮะฉะนั้นเนี่ยผมเนี่ยจะใช้แบตเตอรี่จัมโบ้เนี่ยเป็นตัวรับไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ก็แล้วกันนะฮะเพราะว่ามันเนี่ยก็สามารถเก็บไฟฟ้าได้ประมาณนึงแล้วก็โซลาร์เซลล์เนี่ย มันไม่ได้เปลืองอะไรกับเรานั่นเองคือไม่จำเป็นที่จะต้องใช้สายไฟอัตโนมัติอะไรพวกนี้นะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเจ้าแบตเตอรี่จัมโบ้เนี่ย น่าจะเป็นอะไรที่แบบว่าพอแล้วก็ตอบโจทย์แก่เราเว้ยฉะนั้นฮะเดี๋ยวผมเนี่ยจะสร้างไว้เยอะๆเลยคุณผู้ชมว่าแบตเตอรี่สิบสองอันเนี่ยพอไหมฮะ ผมว่ามันก็น่าจะพอแล้วนะฮะและต่อไปนะฮะคุณผู้ชมฮะเราเนี่ยจะไปดูกันที่เรื่องสายไฟกันบ้างนะจริงๆนะเนี่ยผมเนี่ยอยากจะใช้สายไฟที่เป็นสายไฟเมนนะฮะแต่ด้วยเอ่อทรัพยากรของเราเนี่ยที่ค่อนข้างจำกัดเพราะว่าเจ้าสายไฟเมนเนี่ยดูดิหนึ่งร้อยนี่คือเยอะมากนะคุณผู้ชมฮะซึ่งเรามีอยู่เก้าร้อยคือเราเนี่ยสามารถสร้างได้แค่นี้ หมดแหละก็นั่นแหละคุณผู้ชมฮะอย่างที่บอกไปฮะทรัพยากรของเราในตอนนี้นะฮะมีจำกัดนั่นเองนะฉะนั้นครับผมก็เลยจะใช้เป็น สายไฟตัวนำธรรมดานั่นเองฮะผมหวังว่านะฮะมันน่าจะใช้งานได้เหมือนกันแหละน่าถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยสายไฟของเราจะไม่พอแล้วก็ตามใช่ฮะคุณผู้ชมฮะ แร่ของเราไม่พออย่างนั้นเหรอนี่อืมนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันครับเนี่ยไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวรอในอนาคตของเรานะก็น่าจะมีเพียงพอแล้วล่ะเพราะว่าเราเนี่ยสั่งให้แม็กซ์ของเราเนี่ยไปทำการหลอมแร่ออกมาเรื่อยๆนั่นเองฮะอุ๊ย ร้อนเกินร้อนเกินนะฮะเหมือนว่าร้อนเกินไปนะฮะก็มีอาการผุพังบ้างฉะนั้นฮะเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนท่อของเราเป็นท่อกันความร้อนหรือเปล่านะฮะแล้วก็นี่ฮะ ระดับอุณหภูมิเนี่ยเขานั้นเนี่ยจะต้องแบบว่า รับอุณหภูมิที่สูงได้นั่นเองนะฮะเพื่อทำการเอ่อรองรับน้ำร้อนตรงนี้ของเราเว้ยแต่ถังพักของเหลวนี่คือรับไม่ไหวแล้วนะคุณผู้ชมฮะเห็นไหม อืมหรือว่าเราเนี่ยตอนสร้างถังพักของเหลวเนี่ยเราไม่ได้ปรับให้มันเป็นอืมชัดเลยฮะเราเนี่ยไม่ได้เลือกให้เป็นอมันกำทองนะฮะและเห็นไหมกำลังไหม้ไหม้แล้วไหม้แล้วผมว่านะเราอาจจะต้องหยุดหรือเปล่าต้องหยุดไหม คือผมบอกเลยว่าไหม้อย่างนี้นะฮะแม็กซ์ของเราเนี่ยอาจจะตายได้คุณผู้ชมฮะฉะนั้นครับเราเนี่ยจะต้องหยุดทุกอย่างไว้ก่อนนะฮะหยุดแม็กซ์นายไม่ต้องทำ เราเป็นห่วงนายมากเลยเข้าใจไหมโอ้โหคุณผู้ชมฮะอันตรายเกิดขึ้นอีกแล้วฉะนั้นในตอนนี้นะฮะเราช่างเรื่องแร่ของเราไว้ก่อนนะฮะเรามาดูนี่กันดีกว่าฮะคุณผู้ชมฮะ เฮ้ยอย่าบังสิเหมือนรู้เลยว่าจะมาดูตรงนี้นะฮะสิ่งที่เราได้มาฮะไข่เดโคผิวมันเว้ยเอามาฟักเลยเอามาฟักเลยตรงนี้เลยอยู่ไหนวะ อืมฟักไข่จ้าผมบอกเลยว่าในคราวนี้เราก็จะมีพลาสติกอย่างเพียงพอใช่ครับคุณผู้ชมฮะคราวนี้ฮะอาณานิคมของเราก็จะมีพลาสติกแล้วใน cycle ที่สองร้อยนะฮะ นานจังวะเนี่ยฮะกว่าจะได้แต่ละอย่างเนี่ยทำไมมันนานขนาดนี้เอาละต่อไปฮะเดี๋ยวเรามาดูที่เอ่อโซลาร์เซลล์ของเรากันบ้างทำไมเหมือนมันทำงานแค่สองอันวะหรือว่าเพราะว่าเราเนี่ยยังไม่ต่อสายไฟ เกี่ยวไหม ผมว่าเกี่ยวนะว่างั้นไหมคือมันต้องเกี่ยวแหละถ้ามันไม่เกี่ยวเนี่ยมันก็ หรือว่ามันบังกันแต่อันนี้มันอยู่ด้านบนนะเว้ยด้านบนมันไม่ควรจะบังปะวะใช่ปะเออเอาเป็นว่าช่างมันก็แล้วกันนะครับผมว่าเดี๋ยวคราวหน้าจะจัดการให้เราได้ในอนาคตและทำไมแถวนี้มันมีออกซิเจนเยอะจังวะเนี่ย ฮะ ออกซิเจนพวกแกหลุดมาจากไหนกันเนี่ยฮะจะว่าไปคุณผู้ชมฮะจริงๆตอนนี้เนี่ยอาณานิคมของเราจะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ การเติบโตหยุดชะงักอย่างนั้นเหรอกำมะถันหมด ไหนดูซิแถวนี้มีไหมเนี่ยฮะ กำมะถันอย่างนั้นเหรอคุณผู้ชมฮะไม่ใช่เรื่องยากครับกำมะถันหมดแล้วก็ขอแค่บอกมาเดี๋ยวพี่เนี่ยจัดหาให้เอาล่ะคุณผู้ชมฮะเราต้องมาทำการขุดหากำมะถันกันสักหน่อยแล้วนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเราไม่มีมันแล้วก็นะฮะพืชพันธุ์ของเราก็จะไม่โตนั่นเองนะอ่ะขุดแถวนี้ให้หมดไปเลยก็แล้วกันตรงนี้ตรงนี้ขุดไม่ได้นะจ๊ะเฮ้ยคุณผู้ชมฮะ มันเกิดขึ้นแล้วเจ้าตัวนี้แหดฤาษีนะฮะคือเอ่อ หน้าตามันน่ากลัวนะว่าไงไหมคือมันเหมือนจะกำลังจะกัดหนอนของเราเลยอะไหนดูดิเขาบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันกินสลามได้ด้วยนะเว้ยคุณผู้ชมฮะ หรือว่าเราเนี่ยเอาสลามมาให้มันกินดีวะแต่ด้วยตอนนี้ก็วิ สองหมื่นกว่าแล้วว่ะคือจะหมดแล้วนะคุณผู้ชมฮะดูดิสองหมื่น สองหมื่นสามพัน อุ้ยเอาแล้วคุณผู้ชมฮะโซนนี้เกลี้ยงเมื่อไหร่แล้วก็เราจะลื้อทิ้งทั้งโซนนะฮะแล้วก็ไปเอ่อไปดูโซนนี้แทนเออตรงนี้ก็เดี๋ยวเราก็ต้องมาเคลียร์ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยเคลียร์เคลียร์เคลียร์และอีกเรื่องหนึ่งที่ผมต้องบอกคุณผู้ชมไว้เลยนะฮะคุณผู้ชมฮะเกมนี้นั้นเนี่ยนะฮะอย่าเล่นตามผมนะเว้ยถ้าสมมุติว่าใครเนี่ยที่อยากเล่นแล้วไปได้ไกลไปรอดเนี่ยให้ไปดูคนอื่นนะฮะแต่ถ้ามาดูแบบว่าอาณานิคมไหนที่มีปัญหาเยอะที่สุดเนี่ยอาจจะดูของผมได้ผมค่อนข้างมั่นใจเลยนะฮะว่าผมนั้นเนี่ยค่อนข้างแบบเก่งในเรื่องการสร้างปัญหาให้แก่อาณานิคมของเรานั่นเองนะฮะแล้วอุ้ยจะมาแล้ว ไหนดูซิ แร่ทองแดงโอ้โหเหมือนรู้อะคุณผู้ชมฮะเหมือนนั่งอยู่ข้างๆแล้วก็บอกว่าเฮ้ย แร่ทองแดงหมดใช่ไหมได้ข่าวเอาไปเลยอะไรแบบนี้นะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าขอบใจมากๆแล้วตอนนี้ ไฟฟ้าโหลดอีกแล้วเหรอเนี่ยแล้วก็ออกซิเจนนะฮะเริ่มล้นทะลักอีกแล้วเหรอเนี่ยฮะเดี๋ยวก็สั่งปิดมันซะเลยเนี่ยอะสั่งปิดไปก่อนเลยนะคุณผู้ชมฮะคือจริงๆเนี่ยมันมันเราสามารถทำเป็นระบบอัตโนมัติอะไรพวกนี้ได้ ไฟฟ้าหมดอะ หมดได้ไงวะ มันหมดอีท่าไหนวะเนี่ยคือพื้นที่ตรงนี้ของเราแล้วเนี่ยผมเนี่ยได้เอาไฟฟ้าตรงนี้ที่ที่ควรจะมีอยู่แค่ตรงนี้นะฮะมาใช้กับโรงเลี้ยงสัตว์ของเราด้วยเว้ยมันก็เลยเออมีปัญหานิดหน่อยนั่นเองเดี๋ยวรอตรงนี้ของเราเสร็จนะฮะคุณผู้ชมฮะ เมื่อเขาต่อสายไฟเสร็จเมื่อไหร่แล้วก็นะฮะทุกอย่าง perfect เชื่อผมฉะนั้นฮะมาพวกแก เร่งความเร็วในการ ก่อสร้างสักหน่อยดิแล้วผมบอกเลยว่าไฟฟ้าตรงนี้เสร็จเมื่อไหร่นะฮะคุณผู้ชมฮะตรงไหนที่ไฟฟ้าไม่พอเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยสร้างหม้อแปลงขึ้นมานะฮะหม้อแปลงโอ้โห โลหะบริสุทธิ์หมดเกลี้ยงเลยเออไอตรงนี้ก็ร้อนเกินเออจะยังจะทำอยู่อีกเหรอแม็กซ์ ไม่เห็นว่ามันจะระเบิดอยู่แล้วเนี่ยโอ้โหดูอุณหภูมิแดงเถือกอืมโอเคหยุดทำก่อนแม็กซ์ถ้าทำตรงนี้มีปัญหาแน่นอนหรือว่าเราย้ายขึ้นไปแบบทำโซนอุณหภูมิแบบติดลบหกสิบดีวะคุณผู้ชมฮะสรุปย้ายขึ้นมาทำไม่ได้นะฮะเพราะว่านะฮะน้ำมันเย็นเป็นน้ำแข็งนั่นเองนะคือ อุ้ยยากเหลือเกินนะฮะและตอนนี้เนี่ยอาหารนี่ก็เน่าเหลือเกินที่จะว่าไปเนี่ยคือการที่เราเนี่ยเอาอาหารมาใส่คาร์บอนเนี่ยมันควรจะทำให้อาหารของเรานั้นเนี่ยมันไม่เน่าไม่ใช่เหรอวะหรือว่าเพราะว่ามันมีน้ำอยู่ด้วยอาหารแช่น้ำมันเลยเน่าเป็นไปได้นะครับคุณผู้ชมฮะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราย้ายอาหารขึ้นไปอยู่โซนสูญอากาศดีไหมแต่แต่แต่คือ การที่จะขึ้นไปกินข้าวแต่ละทีเนี่ยมันมันดูลำบากเนาะว่ากันไหมเออทำไงดีฮะคุณผู้ชมฮะหรือว่าเราย้ายโซนคาร์บอนของเราใหม่ดีฮะผมว่านะเว้ยคุณผู้ชมต้องช่วยผมคิดแล้วล่ะและตอนนี้เนี่ยเมื่อไหร่ไอ้ตรงนี้มันจะเสร็จสักทีวะเนี่ยฮะ เร่งมือหน่อยสิแม็กซ์โอ้โหแม็กซ์บาดเจ็บ บาดเจ็บเหรอโอ้ยความว่องไวลบหกเออจะว่าไปนี้สิ่งนี้เนี่ยคือไม่ได้ทำมานานมากนะก็คือ ที่พักผู้ป่วยเตียงพยาบาลนั่นเองนะฮะอืมนี่ฮะต้องมีนะฮะคือเจ้าสิ่งนี้เนี่ยตั้งแต่ part แรกๆแล้วนะฮะก็มีคนบอกว่าทำไมไม่สร้างสักทีนะฮะคือ ด้วยการที่ผมนั้นเนี่ยค่อนข้างระแวดระวังนะทำให้ชาวดูของเราเนี่ยไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยนะฮะแต่ในตอนนี้ฮะเขาเริ่มป่วยแล้วฉะนั้นนะฮะอื เอาเป็นเตียงพยาบาลมาสักเตียงหนึ่งวางไว้แบบว่า เออล้นๆก่อนก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราจะให้แม็กซ์เนี่ยมานอนไว้ตรงนี้นะฮะใช่ฮะคุณผู้ชมฮะชั่วคราวชั่วคราวเดี๋ยวถาวรเนี่ยค่อยสร้างภายหลังก็แล้วกันเอาชั่วคราวมาก่อนนะฮะให้ตายสิแม็กซ์อ่ะนี่คือเตียงของนายเลยล่ะเออนอน <laughs> เข้าเฝือกเลยแล้วมีมาดูแลให้ด้วยคุณผู้ชมฮะ เรียกได้ว่าก็พึ่งพาอาศัยกันไปนะก็ดีมากแม็กซ์นอนพักไปก่อนนะในช่วงนี้นะครับนายก็ไม่ต้องทำอะไรนะก็ นอนง่อยๆง่อยๆไปก่อนเดี๋ยวรอแม็กเขาฟื้นขึ้นมาก่อนนะคุณผู้ชมฮะเมื่อแม็กฟื้นขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวเราน่าจะได้ผลิตแก้วผลิตอะไรกันต่อนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีแม็กซ์คนเดียวเนี่ยที่สามารถทำได้เออ โอ้โหมาถึงก็ไฟดับเลยมีแม็กซ์คนเดียวนะที่สามารถทำได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะเพราะว่าเจ้าเครื่องพวกนี้เนี่ยมัน มันต้องใช้ความสามารถในการทำงานและผมเลยติดไฟติดอะไรให้เป็นที่เรียบร้อยนะเพราะว่าถ้าไม่ติดเนี่ยมันจะทำงานช้าลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะคือคือติดมันจะเพิ่มให้เร็วขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละใช่และเดี๋ยวตรงนี้คืออะไรเนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะเอ้าทองแดงไม่มีเหรอเอ๊ะคุณผู้ชมฮะเราเอาทองแดงไปทำอะไรหมดวะเนี่ยฮะหรือทิ้งดีไหมเนี่ยผมว่าเรานั้นเนี่ยจะต้องกลับมาใช้เจ้าเครื่อง Rock Crusher อีกครั้งหนึ่งว่ะคุณผู้ชมฮะไม่งั้นเนี่ยเราเนี่ยจะไม่มีแร่ทองแดงนั่นเองนะฉะนั้นตรงนี้เราหยุดพักไว้ก่อนนะฮะและเดี๋ยวเราเนี่ยมาใช้เจ้าเครื่อง Rock Crusher แทนในการสร้างแร่ทองแดงขึ้นมาถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยทองแดงของเราจะน้อยก็ตามทีแต่ผมคิดว่า มันน่าจะมันน่าจะดีกว่าไม่มีอะว่ากันไหมและตอนนี้ฮะคุณผู้ชมฮะแม็กซ์ของเราเนี่ยอาการดีมากขึ้นแล้วนะฮะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะความเครียดเป็นไงบ้างเนี่ยสติงกี้ทำไมเครียดขนาดนั้นล่ะฮึมอาหารเป็นพิษ เอ๊ะ อ๋อหนาวโอเคเท้าแฉะคือทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในโซนนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะมันเป็นโซนอันตรายดูดิอุณหภูมิลบหกสิบองศาคือ คนธรรมดาน่าจะตายไปแล้วนะแต่ด้วยดูของเรานั้นเนี่ยถูกฝึกมาอย่างแข็งแกร่งนะฮะก็เลยให้เขามาขุดนะแร่ทองแดงไปนะฮะใช่ฮะคุณผู้ชมฮะก็อดทนนิดนึงสติงกี้เดี๋ยวนายก็ได้พักแล้วเมื่อถึงเวลาแล้วก็อุ้ย ผมว่านะ เราต้องทำว่ะคุณผู้ชมฮะอ่ะยารักษาโรคอาหารเป็นพิษมาเลยผลิตมาก่อนหนึ่งอันใช่ฮะคุณผู้ชมฮะมีคนป่วยคนเดียวฉะนั้นฮะก็กินเม็ดเดียวพอเพื่อความประหยัดนั่นเองนะฮะแล้วจะว่าไปฮะคุณผู้ชมฮะเราจะย้ายที่เก็บอาหารไปตรงไหนดีเมื่อไหร่เดี๋ยวสลามตรงนี้เนี่ยจะหายไปเนี่ยถ้าสลามตรงนี้หายไปผมได้รื้อพื้นที่ตรงนี้ทิ้งนะฮะเมื่อรื้อตรงนี้ทิ้งเสร็จเนี่ย เราจะได้แบบว่าอาจจะขยายพื้นที่ของเราให้ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นโซนอาหารมีที่เก็บอาหารแล้วก็เอาคาร์บอนเนี่ยมายัดใส่ยัดใส่ยัดใส่อะไรแบบเนี้ย เออมันอาจจะดีก็ได้นะเอาล่ะคุณผู้ชมฮะตอนนี้ฮะเจ้า Rock Crusher ของเราเนี่ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะและสังเกตนะฮะคุณผู้ชมฮะเห็นไหม ถ้า Rock Crusher เนี่ยเราเนี่ยจะใช้แร่ทองแดงหนึ่งร้อยนะฮะจะผลิตทองแดงได้แค่ห้าสิบเท่านั้นแต่ถ้าสมมติเป็นเครื่องสกัดโลหะเนี่ย ใช้ร้อยผลิตได้ร้อยนะฮะคือหายไปครึ่งต่อครึ่งเลยนะเว้ยฉะนั้นฮะในอนาคตของเราเนี่ยนะจะต้องหาวิธีในการใช้เครื่องนี้โดยไม่ให้เกิดปัญหาให้จงได้คุณผู้ชมฮะฉะนั้นรอไปก่อนนะฮะเฮ้ยคุณผู้ชมฮะเหนื่อยเหลือเกินเอ้ยจะว่าไปเอาแม็กฟื้นแล้วงั้นเหรอเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะที่แม็กซ์ของเรานะเนี่ยกลับมาเป็นปกติแล้วนะฮะก็ ก็อ่ะทำงานกันต่อไปนะพวกแกน่ะแล้วก็นี่ฮะเห็นไหมสวิตเทิลของเรานะฮะมาเยอะมากๆแล้วก็มันคับแคบนะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยจะต้องเก็บไข่ของมันทิ้งไปเห็นไหมคุณผู้ชมฮะสังเกตไหม ผมนั้นเนี่ยพยายามนะฮะเก็บของให้แบบว่าเยอะที่สุดแล้วนะฮะแต่มันก็ มันก็ไม่มาเก็บสักทีอ่ะคือผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงไม่มาเก็บทั้งนั้นที่แบบว่ามันก็มีช่องให้เก็บของนะเว้ยและเหมือนว่าโซนน้ำของเรานะจะฆ่าเชื้อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเราก็นำน้ำเนี่ยไปปล่อยกันต่อเลยนะไม่มีใช่ไหมไม่มีใช่ไหมโอเคเราก็นำน้ำปล่อยไปในโซนของนี่ฮะ น้ำใสแบบ infinity ของเรานั่นเองนะฮะก็เรียกได้ว่าก็ไหลกันมาเรื่อยๆนะและโซนนี้ของเราก็ผลิตออกซิเจนขึ้นมาอ่ะเปิดสักหน่อยก็แล้วกันนะทุกไม่มีไฟฟ้าใช้นี่หว่าเอาเป็นว่าเปิดฝั่งนี้ก็ได้อ่ะปักอ่าเรียบร้อยฮะคุณผู้ชมฮะทุกอย่างน่าจะไปได้ด้วยดีและตอนนี้ฮะทองแดงเราเริ่มกลับมาแล้วเมื่อเรามีทองแดงกลับมานะคราวนี้ฮะเราก็จะสามารถผลิตสายไฟได้และเมื่อมีสายไฟแล้วก็นะฮะ เราก็จะมีไฟฟ้าใช้อย่างไม่จำกัดนั่นเองจะว่าไปคุณผู้ชมฮะแร่ทองแดงของเราเนี่ยถือว่ามีเยอะมากๆนะห้าสิบกว่าตันนะแต่ด้วยเอ่อทองแดงเนี่ยการสกัดแร่ของเราเนี่ยมันค่อนข้างเชื่องช้าคือเราไม่ได้ไปใส่ใจมันไงแล้วพอไม่ใส่ใจเนี่ยมันก็เลยแบบว่าไม่มีใช้นะในในตอนนี้นะแล้วก็เสียงแวบๆมาดิ ปึ๊บดินงั้นเหรออุ้ยดินเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นนะจริงๆเนี่ยหลายคนก็บอกทำไมไม่เอาคนมาสักทีวะเนี่ยฮะชาวเมืองมีแค่แปดตัวมันจะทำอะไรทันนะคือ ตอนนี้ต้องกระซิบบอกเลยว่าอาหารไม่พอครับทุกคนใช่ฮะตอนนี้อาหารไม่พอครับใช่คุณผู้ชมฮะหรือว่าผมนั้นเนี่ยมัวแต่ยุ่งวุ่นวายกับอาณานิคมของเราจนลืมไปว่า Spaced Out เนี่ย คือการที่เรานั้นจะต้องออกไปใช้ชีวิตอยู่บนอวกาศเฮ้ย หรือว่า เรานั้นควรที่จะต้องอาจจะมันมันสร้างไงวะเนี่ยลืมอ่ากดบวกตรงนี้นะฮะและเราก็สามารถสร้างเอาเอาอะไรดีฮะ Spacefarer Module ไหมคุณผู้ชมฮะเจ้าสิ่งนี้เนี่ยคืออะไรเดี๋ยวฮะใช้ Engine Power ยี่สิบนะฮะแล้วมันช่วยอะไรเนี่ยฮะเป็นฟังก์ชัน Command อืมสามารถทำให้สิบ Duplicant สามารถไปด้วยกันได้เฮ้ยถ้าสมมติเรามีอันนี้เนี่ย เจ้า dupe ของเราอาจจะย้ายจากดาวดวงนี้ไปที่ดาวดวงอื่นได้เลยนะเว้ย ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ฉะนั้นฮะเดี๋ยวเราจะสร้างในอนาคตของเรานะแล้วก็มี cargo bay ผมคิดว่าถ้าสมมติเราเนี่ยจะยกทัพชาว dupe ของเราไปทั้งหมดนะฮะเราควรจะต้องมีหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นอ่าแก๊สนะฮะ liquid น้ำอะไรพวกนี้เนี่ยคือมันต้องมีแน่ๆฮะคุณผู้ชมฮะไม่งั้นเนี่ยบอกบอกเลยว่า dupe ของเราไปไม่รอดฮะแต่ผมบอกเลยว่าเรานั้นเนี่ยไม่สามารถสร้างอะไรมั่วซั่วเยอะๆได้นะฮะเพราะว่าเราเนี่ยต้องดูกำลังของเครื่องของเราด้วยอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยเราใช้คาร์บอนใช่ไหมมันมี power อยู่แค่สี่สิบนะฮะแล้วบวกยี่สิบคืออะไรอ่ะคืออะไรไม่รู้นะครับคุณผู้ชมฮะแต่ถ้าสมมุติเราสร้างอันนี้ไปปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมฮะเมื่อเราสร้างไปปุ๊บเนี่ยเราเนี่ยจะเหลือ power อีกแค่ยี่สิบในการสร้างนะฮะถ้าสมมุติเราใส่เป็นเอ่อ Small Solid Oxidizer Tank อย่างเงี้ยใส่เข้าไปปั๊บปุ๊บถ้าสมมุติเราเนี่ยเซตมาอย่างนี้นะฮะก็คือเราเนี่ยจะสร้างไม่ได้นั่นเองเพราะว่าเรานั้นเออจะไม่สามารถไปไหนได้แล้วยกเลิกไงวะนะฮะฉะนั้นฮะถ้าสมมุติเราเนี่ยอยากจะออกไปนอกอวกาศให้ได้เร็วที่สุดนะฮะเราก็จะต้องสร้างเจ้านี่ฮะ Solo Spacefarer Nose Cone นั่นเองนะฮะเจ้าสิ่งนี้เนี่ยจะใส่ดูเข้าไปได้คนเดียวเป็นเออเหมือนเป็นตัวควบคุมอะไรแบบนี้นะฮะก็น่าสนใจที่จะส่งเข้าไปนะแต่เราเนี่ยมาดูอย่างอื่นกันบ้างนะดูดินี่ฮะเราจะมี Rover Module นะเจ้าสิ่งนี้เนี่ยมันก็จะเหมือนว่าส่งเป็น Rover Bot อ๋อหรือว่าถ้าสมมติเราสร้างเจ้าสิ่งนี้นะฮะ Trailblazer Module เนี่ยอันนี้เนี่ยเหมือนว่าเราเนี่ยจะสามารถลงไปสำรวจบนดวงดาวที่ยังไม่มี Rocket Platform หรือว่าเป็นเอ่อยังไม่มีพื้นที่ปล่อยจรวดได้เว้ยเฮ้ยน่าสนใจว่ะเอาเป็นอะไรดีฮะคุณผู้ชมฮะ Rover ไหมถ้า Rover เนี่ยเราเนี่ยอาจจะได้หุ่นยนต์เพิ่มขึ้นมานะฮะแล้วเมื่อเราสร้างอันนี้เสร็จปั๊บอีกอันเนี่ยเราก็จะสร้างเป็น Solo นะฮะ Spacefarer Nose Cone นั่นเองนะฮะและคราวนี้ฮะ เรานั้นก็จะสามารถออกไปสู่อวกาศกันได้นั่นเองถือว่าตอนนี้เนี่ยอาณานิคมของเราเนี่ยก็ได้ก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะและไหนดูซิตอนนี้ฮะ ไฟฟ้ามาแล้วนี่ เห็นนี่ไหมคุณผู้ชมฮะแบตเตอรี่จัมโบ้มาขนาดนี้นะฮะสิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือนี่ฮะ หม้อแปลงขนาดใหญ่ขอลองก่อนสักอันก็แล้วกันนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะส่งหม้อแปลงตรงนี้ อ่าส่งไฟฟ้ามาใช้ในโซนนี้แทนนะฮะเพื่อที่เรานั้นเนี่ยจะได้ไม่ต้อง เออไปเปลืองไฟฟ้าตรงอื่นนั่นเองฮะมานี่เลยมานี่เลยทุกคนมานี่เออแล้วก็ลงมาตรงนี้ ปึ๊บระหว่างที่เราเนี่ยกำลังรอแร่ทองแดงของเรานะฮะเรามาดูซิอ่ะจบ สร้างไม่ได้เหรอหรือว่าเราต้องสร้างบันไดให้เขาอ่ะนี่เหรอ อ๋อ คือไอ้ด้านหลังนี่คือนั่งร้านที่มันกางขึ้นมาเนี่ยคือเพื่ออะไรเนี่ยฮะสร้างก็สร้างไม่ได้คือต้องสร้างด้วยตัวเองโอเคได้เดี๋ยวจัดให้เออแล้วก็เกือบลืมนะฮะคุณผู้ชมฮะผมได้ไปค้นพบมาแล้วว่าเจ้าต้นมีดปูดตรงนี้เนี่ยเราสามารถสั่งปิดการเก็บเกี่ยวได้นะเพื่อไม่ให้เจ้าดูฟเนี่ยมันมา เก็บเกี่ยวไปกินเว้ยใช่ไม่งั้นเนี่ยเออาเออามาเด็ดต้นพวกนี้ไปกินหมดเลยนะเดโคของเราเนี่ยไม่มีกินเลยฮะคุณผู้ชมฮะแย่มากฮะเอาล่ะและคราวนี้ฮะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับเอ่อโซนสายไฟตรงนี้ของเราผมไม่รู้ว่ามันจะโหลดเกินไหมสี่ร้อยเอ่อยี่สิบวัตต์ คือเอาสายไฟซะ สองพัน วัตต์เลยนะฮะไม่เป็นไรฮะคุณผู้ชมฮะเผื่อไว้นะฮะเราอาจจะแบบดึงไฟจากตรงนี้ไปใช้งานตรงอื่นได้มันก็อาจจะมีประโยชน์มากกว่าเช่นสมมุติว่าเราเนี่ยอยากจะดึงไปใช้งานตรงนี้เห็นไหมเครื่องหลอมแก้วของเราเนี่ยมันก็เพียงพอนั่นเองนะฮะพอปะวะแต่ผมว่าสายไฟมันน่าจะรับไม่ไหวนะเฮ้ยคุณผู้ชมฮะทำไปเล่นไปตอนนี้ฮะ Spirit of Intergalactic Beauty Tree นะฮะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่คือชื่อเขาใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อเราสามารถเลือกได้นะว่าเราจะไปที่ไหนนะอืมเป้าหมายต่อไปของข้าคือนี่คือดาวเน่าที่เรานั้นเนี่ยได้ teleport ไปนะซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ทิ้งร้างไปเป็นที่เรียบร้อยคือขี้เกียจไปนั่นเองแล้วก็นี่ฮะดาวดวงใหม่ที่เราค้นพบนะฮะก็เราเนี่ยอาจจะ เฮ้กดผิดเรานั้นเนี่ยสามารถเช็คดูได้นะว่าในแต่ละดาวนั้นเนี่ยมีอะไรอยู่บ้างนะมีคุณผู้ชมได้แนะนำไว้นั่นเองเช่นอันนี้ฮะอลูมิเนียม volcano นะครับภูเขาไฟอลูมิเนียมมีภูเขาไฟทองปล่องออกซิเจนเน่าร้อนปล่องคลอรีนโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ดีและคุ้มค่ามากๆแล้วมาดูดาวของเราฮะมีแค่ปล่องไอ้น้ำอุ่นกับภูเขาไฟลูกเล็กซึ่งผมนั้นเนี่ยยังหาไอ้ภูเขาไฟลูกเล็กไม่เจอเลยเว้ยมันน่าจะอยู่ด้านล่างเว้ยถ้าให้ผมเดานะ เนี่ยมันน่าจะอยู่โซนแบบโซนตรงเนี้ยเออใช่ฮะไว้เดี๋ยวเราเนี่ยค่อยขุดลงไปก็แล้วกันเดี๋ยวอีกแล้วเหรอเนี่ยฮะไปไม่ถึงไหนสักทีเนี่ยและจะว่าไปเมื่อกี้ฮะคุณผู้ชมฮะเรานั้นเนี่ยสามารถกดเข้าไปดูด้านในโอ้ นี่คือด้านในโซนอวกาศของเรานี่ไอ้เจ้ามันตุ้งติ้งตุ้งติ้งอะไรวะเนี่ยฮะไหนเกิดอะไรขึ้นแถวนี้ ฮะไหนดูสิ อาหารเน่าเสียโอเคไม่เป็นไรช่างมันนะฮะอาหารเราค่อนข้างที่แบบก็ไม่ได้เหลือเฟืออะไรขนาดนั้นแต่มันก็ยังมีเพียงพอที่จะได้กินนั่นเองนะฮะเห็นไหม กราฟฟงกราฟฟู้ดเนี่ยเอ้ยเจ้า นี่เมื่อกี้ เฮ้ย ออกไข่ตรงนี้เนี่ยนะ เก็บกวาดมาก่อนเลยเก็บกวาดมาก่อนเลยคุณผู้ชมฮะให้ตายซิก็ไม่คิดเลยว่ามันจะออกไข่มาแถวนี้ได้คือการที่เรานั้นเนี่ยเอาเขามาไว้แถวนี้นะฮะก็คือเหมือนการปล่อยเขาทิ้งไว้ให้มันแบบว่าตายไปโดยการที่ให้เขาสร้างประโยชน์ในการสร้างอาหารให้เรานั่นเองนะฮะถามว่าน่าสงสารไหมจริงๆมันก็คือการปศุสัตว์อย่างหนึ่งเว้ยคุณผู้ชมฮะเราเนี่ยไม่ได้เลี้ยงเขาไว้กินแต่เราเลี้ยงเขาไว้แบบว่าเป็นศัตรูพืชหรือว่าเป็นพวกดูแลพืชพันธุ์ให้เรานั่นเองนะก็ถือว่าประโยชน์ของเขามีแค่นั้นแหละไม่งั้นเราจะเลี้ยงเขาไว้ทำไมจริงไหมถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะต้องปล่อยให้เขาตายก็ตามแล้วจะฟักหรือยังเนี่ย เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วเว้ยใกล้แล้วคุณผู้ชมฮะเราใกล้จะได้พลาสติกในอาณานิคมของเราแล้วเว้ยเอาล่ะเรากลับมาดูในนี้ของเรากันต่อนะฮะในโซนนี้เป็นสูญญากาศหมดเลยก็คือเรานั้นเนี่ยจะต้อง ต้องใส่ชุดชุดอวกาศเข้ามาใช่ไหมเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยน่าจะหายใจไม่ได้หรือว่าเราอ่าสามารถนำ ออกซิเจนมาปล่อยในนี้ได้ไหม คุณผู้ชมว่าเราสามารถปล่อยได้ไหมผมว่ามันน่าจะได้นะแต่สิ่งที่เราต้องทำเนี่ยผมคิดว่านะถ้าสมมุติว่าการที่เราเนี่ยจะต้องเดินทางออกไปนอกอวกาศนะฮะสิ่งที่เราต้องมีฮะ ที่นอนอาหารนั่นเองนะฉะนั้นครับตู้เก็บของอืมเราจะวางแบบไหนดีอะก่อนอื่นเลยนะฮะเดี๋ยวผมใส่เตียงไปให้เขาก่อนก็แล้วกันเอาละมีมาสร้างเตียงเป็นที่เรียบร้อยนะคุณผู้ชมฮะเร็วมากๆนะครับและต่อไปคืออะไรดีอะคุณผู้ชมฮะผมว่านะเว้ยคุณผู้ชมนั้นเนี่ยจะต้องช่วยผมแล้วจะต้องคอมเมนต์กันเข้ามานะว่าในยานอวกาศของเราเนี่ยหรือว่าในจรวด Spirit of Intergalactic Beauty Tree นั้นเนี่ยมันจะต้องมีอะไรอยู่บ้างอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะเดี๋ยวผมเนี่ยจะมานั่งไล่อ่านและเดี๋ยวผมนั้นเนี่ยจะรีบสร้างแล้วก็ยัดมันเข้ามาไว้อยู่ในเอ่อจรวดของเราลำนี้นั่นเองนะฮะเอาล่ะและในตอนนี้นะฮะอาณานิคมของเราเนี่ยต้องทำอะไรเพิ่มเติมกันบ้างฮะในเมื่อเรานั้นเนี่ยจะออกเดินทางกันแล้วนะคุณผู้ชมฮะเอาเป็นว่าไว้เดี๋ยวติดตามกันใน part หน้าก็แล้วกันสำหรับใน part นี้นะเราก็พักไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะก็ เออไม่ได้เดินทางไปไหนไกลเดี๋ยวเราเนี่ยรอแค่เจ้าพวกสลามเนี่ยมันหมดไปนะเมื่อสลามหมดไปเนี่ย เราก็จะไปขุดด้านล่างกันบ้างนะหรือว่าเอาด้านซ้ายก่อนดีว่าด้านซ้ายก่อนก็แล้วกันนะฮะและเดี๋ยวด้านล่างเนี่ยค่อยว่ากันทีหลังก็แล้วกันและเรานะเนี่ยก็ต้องมาหาวิธีในการแก้ปัญหานะเจ้าเครื่องสกัดโลหะกันใน part หน้าอีกด้วยนะฮะและสำหรับในวันนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะฮะไว้เจอใหม่ part หน้าและเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เจ้าไข่เดโคผิวมันนั้นมันจะมอบพลาสติกให้เราได้หรือไม่เออแล้ว part หน้าเราจะได้ไปอวกาศป่ะวะเนี่ยและทำไมมันมีอะไรให้ทำเยอะแยะไปหมดเลยวะเนี่ยเอาเป็นว่านะฮะไปก่อนดีกว่านะฮะไว้เจอใหม่คลิปหน้าไปก่อนนะบายจ้า